ครับ แล้วก็มาถึง การบรรยายสรุปวิชากฎหมายอาญาข้อ 1 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 8 แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู มาตราที่สำคัญสำคัญกันเลยนะครับในวันนี้ การบรรยายวันนี้ก็จะเป็นการบรรยายครั้งแรกของท่านอาจารย์ชราตรีสุวรรณินนะครับ ก็จะมีมาตราที่เน้นครับ มาตรา 1 อนุ 7 อนุ 8 อนุ 12 แล้วก็อนุ 16 นะครับ แล้วก็มันจะมีในมาตรา 4 มาตรา 5 มาตรา 6 มาตรา 7 มาตรา 8 มาตรา 9 นะครับ รวมไปถึง การบรรยาย ตอนท้ายชั่วโมงนะครับ ก็ ดูที่มาตรา 136 นะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็จะมีตัวอย่างข้อสอบนะครับ ให้เราได้ลองฝึกวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างของ ข้อสอบของท่านอาจารย์ที่ยังไม่เคยออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันต่อเลยครับ ในเรื่องของการกระทำความผิดนะครับ ที่กระทำนอกราชอาณาจักรที่ให้ถือว่ากระทำผิดในราชอาณาจักรครับ ก็ตามมาตรา 4 วรรค 2 ครับ มาตรา 5 แล้วก็มาตรา 6 นะครับ แล้วก็จะมีความผิดนอกราชอาณาจักรที่ต้องรับผิดในราชอาณาจักรครับ ก็ตามมาตรา 7 มาตรา 8 แล้วก็มาตรา 9 นะครับ ตัวอย่างของท่านอาจารย์ที่ยกมาครับ ก็จะเป็นข้อ 1 สมัยที่ 73 นะครับ ก็จะมีอยู่ว่านายขาวคนไทยอยู่ในประเทศไทย โกงเงินค่าพนันออนไลน์หลายล้านบาท ไม่จ่ายให้นายแดงคนลาวอยู่ในประเทศลาวนะครับ ขาวคนไทยโกงเงินในลาวที่อยู่ในประเทศลาวนะครับเนาะ นายแดงต้องการเงินคืนนะครับ และฆ่านายขาว นะครับ จึงขับรถไปซื้ออาวุธปืนพร้อมบรรจุกระสุนปืนเข้ารังเพลิง ซุกซ่อนไว้ในรถใต้ที่นั่งด้านหน้าข้างคนขับ เพื่อเตรียมไว้ฆ่านายขาวเนาะ ต่อมานายแดงขับรถเข้ามาประเทศไทยทางจังหวัดอุบลราชธานี พบว่า มีด่านเจ้าพนักงานตำรวจ นำรถตราโล่ตำรวจปิดกั้นการจราจรขาเข้าจังหวัด เพื่อตรวจค้นของผิดกฎหมาย ร้อยตำรวจเอกขำยืนอยู่ข้างๆรถตราโล่ตำรวจใกล้ด่านกำลังจะเดินเข้ามาหารถนายแดงเพื่อทำการตรวจค้น นายแดงจึงขับรถพุ่งชนรถตราโล่ตำรวจเพื่อฝ่าด่าน ร้อยตำรวจเอกขำกระโดดหลบได้ทัน ร้อยตำรวจเอกขำและเจ้าพนักงานตำรวจจึงขับรถไล่ตามจนทันบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำ ร้อยตำรวจเอกขำตรวจค้นรถนายแดงพบอาวุธปืนที่นายแดงซุกซ่อนไว้จึงยึด มาถือไว้ในมือนายแดงเกรงว่าตนจะต้องรับโทษจึงคว้าเอาอาวุธปืนจากร้อยตำรวจเอกขำที่ถือไว้โยนทิ้งลงแม่น้ำข้างทางไป ร้อยตำรวจเอกขำจึงควบคุมตัวนายแดงส่งพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุ ให้วินิจฉัยว่านายแดงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ และต้องรับโทษในราชอาณาจักรหรือไม่ ตัวนายแดงนะครับได้เตรียมการฆ่าผู้อื่นนอกราชอาณาจักรครับเพราะว่านายแดงอยู่ประเทศลาวเนาะ แต่การเตรียมการฆ่าผู้อื่นไม่ได้มีมันกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดนะครับ นายแดงจึงไม่มีความผิดและไม่ต้องรับโทษฐานฆ่าหรือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครับในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 5 วรรค 2 แล้วก็การที่ร้อยตำรวจขำกำลังเดินเข้าไปตรวจ รถคันที่นายแดงขับเพื่อทำการตรวจค้นตามกฎหมายแต่ว่านายแดงขับรถพุ่งไปทาง รถตราโล่ตำรวจเพื่อฝ่าด่านตำรวจ นะครับจนนายร้อยตำรวจเอกขำต้องกระโดดหลบย่อมเป็นการ ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่ โดยใช้กำลังประทุษร้ายตามมาตรา 138 วรรค 2แม้ขณะเกิดเหตุอาวุธปืนถูกซุกซ่อนอยู่ใต้ที่นั่งด้านหน้าข้างคนขับ โดยนายแดงไม่ได้พกติดตัวในลักษณะพร้อมหยิบฉวยได้ทันทีก็ตามแต่เป็นอาวุธปืนที่มีกระสุนปืนบรรจุในรังเพลิงพร้อมใช้งานได้ทันที ซึ่งนายแดงมีโอกาสที่จะนำมาใช้ได้ตลอดเวลาหากต้องการใช้ นับเป็นอันตรายต่อเจ้าพนักงานผู้ปฏิบัติหน้าที่นายแดงจึงมีความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายและโดยมีอาวุธปืนตามมาตรา 138 วรรค 2 ประกอบมาตรา 140 วรรค 3 นะครับ ส่วนการที่นายแดงคว้าอาวุธปืนจากนายร้อยตำรวจเอกขำและโยนลงแม่น้ำข้างทางเป็นการทำลายทรัพย์อันเจ้าพนักงานได้ยึดไว้เพื่อเป็นพยานหลักฐาน แล้วก็เป็นความผิดมาตรา 142 นะครับ แต่นายแดงกระทำไปเพื่อไม่ให้ตนเองต้องรับโทษ มิให้กระทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษตัวนายแดงจึงไม่มีความผิดตามมาตรา 184 ดังนั้น นายแดงจึงต้องรับโทษสำหรับความผิดข้างต้น ในราชอาณาจักรตามมาตรา 4 วรรค 1 ต่อมาในเรื่องของหลักดินแดนนะครับก็จะมีกระทำความผิดในราชอาณาจักรก็จะเป็นตามมาตรา 4 วรรคแรกนะครับ กรณีที่มีการขยายขอบเขตการบังคับใช้เรื่องดินแดนออกไปนะครับจะเป็นตามมาตรา 4 วรรค 2 มาตรา 5 และมาตรา 6 ครับ ในเรื่องกรณีที่มีการขยายขอบเขตการบังคับใช้เครื่องหมายเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเรื่องดินแดนออกไปนะครับก็จะเป็นเรื่องการกระทำผิดในเรือไทยในอากาศยานไทยนะครับจะเป็นความผิดตามมาตรา 4 วรรค 2 ส่วนเรื่องกระทำผิดบางส่วนนอกราชอาณาจักรและบางส่วนในราชอาณาจักรนี้ต้องว่ากันตามมาตรา 5 วรรคแรกครับ ในเรื่องผลของการกระทำจะเกิดขึ้นในราชอาณาจักร แต่ว่าการตระเตรียมหรือว่าการพยายามกระทำนั้นเกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรก็จะเป็นความผิดตามมาตรา 5 วรรค 2 นะครับ ในเรื่องของตัวการผู้ใช้ผู้สนับสนุนได้กระทำความผิดนอกราชอาณาจักรนะครับแต่ความผิดได้กระทำในราชอาณาจักรหรือถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักรก็เป็นความผิดตามมาตรา 6 ครับ ส่วนในเรื่องของหลักอำนาจ สากลนะครับ ก็ว่ากันตามมาตรา 7 นะครับ แล้วก็หลักของบุคคลนะครับก็ว่ากันไปตามมาตรา 8 แล้วก็มาตรา 9 ครับ ของเราก็เน้นมาตรา 4 มาตรา 5 มาตรา 6 ก็น่าจะพอนะครับเทอมนี้ ครับและท่านอาจารย์ก็ได้ยกตัวอย่าง คำถามมาให้พวกเราได้ฝึกทำกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของ นายกนะครับผู้ต้องหาในคดีอาญาคดีหนึ่งได้ให้สินบนกับพนักงานอัยการเจ้าของสำนวนเพื่อช่วยให้ตนเองได้รับโทษน้อยลง พนักงานอัยการเจ้าของสำนวนจึงได้แก้ไขความเห็นและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยใช้น้ำยาลบคำผิด ป้ายทับลบข้อความที่ขอให้เพิ่มโทษ ผู้ต้องหา นอกจากนี้พนักงานอัยการยังข่มขู่ให้พนักงานสอบสวนทำการแก้ไขหนังสือรับรองประวัติอาชญากรรมของผู้ต้องหาว่าตรวจไม่พบประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหา ซึ่งด้วยความเกรงใจพนักงานสอบสวนจึงทำการขีดฆ่าข้อความและแก้ไขหนังสือรับรองดังกล่าว จากนั้นจึงได้นำคำฟ้องที่มีการแก้ไขไปยื่นฟ้องต่อศาลโดยพนักงานอัยการลงชื่อเป็นผู้เรียงและโจทก์ ตัวพนักงานอัยการและพนักงานสอบสวนจะมีความผิดฐานใดบ้างนะครับ เรื่องของคำตอบนะครับ เมื่อพนักงานอัยการเจ้าของสำนวน ซึ่งมีหน้าที่ทำสำนวนกระทำการปลอมเอกสารโดยการแก้ไขความเห็นในขณะที่ตนมีอำนาจทำสำนวน แก้ไขข้อความโดยการลบข้อความ ซึ่งการ แก้ไขเปลี่ยนแปลงความเห็นและคำสั่งอันเป็นสาระสำคัญในคดี อันมีผลต่อการพิพากษาของผู้ต้องหา อันเป็นการจงใจแก้ไขเอกสารราชการ และปกปิดหลักฐานการต้อง โทษของผู้ต้องหา พนักงานอัยการจึงมีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปลอมเอกสาร และใช้เอกสารราชการปลอม ตามมาตรา 161 นะครับ มาตรา 264 มาตรา 265 และก็มาตรา 268 ส่วนการที่พนักงานอัยการใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจโดยการข่มขู่พนักงานสอบสวน ซึ่งเป็นการใช้อำนาจในตำแหน่งพนักงานอัยการ เพื่อให้พนักงานสอบสวนทำการแก้ไขข้อความดังกล่าว พนักงานอัยการจึงผิดฐานเจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบตามมาตรา 148 และปิดท้ายกันที่เรื่องดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามมาตรา 136 นะครับ องค์ประกอบก็มีการดูหมิ่น ต้องมีเจ้าพนักงานต้องมีซึ่งกระทำการตามหน้าที่แล้วก็ต้องมีเจตนาครับ ตัวอย่างฎีกานะครับก็จะเป็นฎีกา 7256/2561 นะครับ ถ้อยคำที่จำเลยกล่าวว่าถ้าไม่มีหนังสือนำมหาวิทยาลัยจะไม่ให้ตรวจสอบ และโจทก์ร่วมกับผู้เสียหายที่ 2 มาตรวจสอบโดยไม่ถูกต้อง และมาเดินกลางไปกลางมาในมหาวิทยาลัย เป็นเพียงคำที่ ก้าวร้าวไม่เหมาะสม ซึ่งไม่สมควรพูด ยังไม่ถึงขนาดที่จะเป็นดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับ แต่ตัวถ้อยคำของจำเลยที่ว่ามาตรวจสอบโดยมีอคตินั้นนะครับ เป็นการกล่าวหาโจทก์ร่วมและผู้เสียหายที่ 2 ว่าการปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบเรื่องการทุจริตโครงการด้วยความลำเอียง โดยปราศจากเหตุผลอันสมควร ในการกล่าวถ้อยคำเช่นนั้น แสดงให้เห็นเจตนาของจำเลยที่ต้องการลดคุณค่าของโจทก์ร่วม และผู้เสียหายที่ 2 ไม่ใช่เป็นเพียงคำกล่าวไม่สุภาพและไม่สมควร การกล่าวถ้อยคำของจำเลยจะเป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ ต่อกันที่ตัวอย่างฎีกา 325/2456 ครับ ดูหมิ่นอาจเป็นการกระทำด้วยวาจาหรือกิริยาอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นการยกเท้าให้หรือว่าการเปลือยกายให้ของลับก็เป็นการดูหมิ่นเช่นกันครับ แล้วก็ฎีกา 16/2506 ที่ประชุมใหญ่ครับ กรณีดูหมิ่นศาลตามมาตรา 198 นะครับ ก็ไม่เป็นความผิดตามดูหมิ่นเจ้าพนักงานตามมาตรา 136 อีกนะครับ เพราะกฎหมายบัญญัติแยกไปไว้ต่างจากกันนะครับ จึงต้องปรับบทแยกกัน แล้วก็มีฎีกาอื่นๆอีกมากมายที่เป็นความผิดตามมาตรา 136 นะครับ แต่ว่าท่านอาจารย์ให้ดูข้อสังเกตกันว่า เรื่องไม่ให้ความเป็นธรรมหรือไม่ยุติธรรมเป็นการดูหมิ่นนะครับ ซึ่งต่างจากการกล่าวว่าไม่เป็นประชาธิปไตย อันนี้ไม่เป็นการดูหมิ่นนะครับ จากฎีกา 1551/2503 แล้วก็ข้อสังเกตของมาตรา 136 นะครับ ก็คือต้องเป็นกรณีที่เป็นเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ แต่ถ้าตัวเจ้าพนักงานนั้นนะครับ มีพฤติการที่น่าเชื่อว่าไม่ใช่ตำรวจ หรือเป็นตำรวจไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ก็จะไม่เป็นความผิดนะครับ ตัวอย่างฎีกา 128/2532 ครับ จำเลยเชื่อว่าคนที่มาจับตัวเองนะครับไม่ใช่ตำรวจ และจำเลยก็ไม่ได้กระทำความผิดครับ ก็ฎีกา 6629/2556 จับกุมจำเลยโดยไม่มีอำนาจ และไม่ใช่การปฏิบัติการตามหน้าที่โดยชอบ สำหรับในองค์ประกอบข้อ2ครับเป็นเรื่องของการกระทำต่อเจ้าพนักงานครับ ซึ่งการกระทำการตามหน้าที่หรือพอได้กระทำการตามหน้าที่คำว่าเจ้าพนักงานตามมาตรา 1 อนุ 16 ก็หมายถึง บุคคลซึ่งกฎหมายบัญญัติว่าเป็นเจ้าพนักงานหรือได้รับแต่งตั้งตามกฎหมาย ให้ปฏิบัติหน้าที่ราชการไม่ว่าจะเป็นประจำหรือว่าครั้งคราวนะครับ และไม่ว่าจะได้รับค่าตอบแทนหรือไม่นะครับ แล้วก็ความหมายของคำว่าเจ้าพนักงานเนี่ยก็ใช้กับมาตราอื่นที่มีคำว่าเจ้าพนักงานเป็นองค์ประกอบ ความผิดด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีตัวอย่างข้อสอบมาให้ดูกัน 3 ข้อด้วยกันนะครับ ตัวอย่างแรกครับนายเอกกับนายต้นเป็นคนไทยได้รับทุนรัฐบาลไทยไปศึกษาต่อณประเทศอินเดียด้วยกัน ขณะที่อยู่บริเวณห้องผู้โดยสารขาออกที่สนามบินประเทศอินเดีย เพื่อจะเดินทางกลับมาเยี่ยมญาติที่ประเทศไทย นายเอกซื้อของที่สนามบินจนเงินหมดครับ จึงขอยืมเงินนายต้นเพื่อเสียภาษีสนามบิน นายต้นไม่ให้ครับ จึงเป็นปากเป็นเสียงกันนะครับ ในขณะนั้นเองนายเอกก็ถือโอกาสล้วงเอาเงินกระเป๋าเสื้อนายต้นไป 5,000 บาท ตัวนายต้นก็โกรธนายเอกมาก ครั้นนายเอก นะครับนายต้นเดินทางกลับมาถึงไทยแล้วเนี่ย นายต้นยังไม่หายโกรธนะครับ จึงไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน กองปราบปรามว่านายเอกเนี่ยใช้กำลังชกต่อยตนจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย แล้วในทันทีทันใดนั้นได้ลักเอาเงินของตนไปนะครับ 5,000 บาท ที่สนามบินประเทศอินเดีย อาจเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ ให้วินิจฉัยว่านายเอกและนายต้นมีความผิดฐานใด และรับโทษในราชอาณาจักรได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือว่านายเอกเนี่ยเป็นคนไทยใช่ไหมครับล้วงเอาเงินจากกระเป๋าเสื้อของนายต้น คนไทยที่ไปด้วยกันที่ประเทศอินเดีย เป็นการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ นอกราชอาณาจักร ทีนี้เมื่อนายเอกซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดเป็นคนไทยเนี่ย ส่วนตัวนายต้นผู้เสียหายร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเนี่ย นายเอกจึงต้องรับโทษภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 8 กไก่ นะครับ อนุมาตรา 8 ส่วนการที่นายต้นไปแจ้งความร้องทุกข์ดังกล่าว เป็นการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาเพื่อจะแกล้งให้นายเอกต้องรับโทษในความผิดฐานชิงทรัพย์ ซึ่งหนักขึ้นกว่าความผิดฐานลักทรัพย์นะครับ ตัวนายต้นจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 มาตรา 174 วรรค 2 และเมื่อความผิดฐานชิงทรัพย์ที่นายต้นกล่าวหาว่านายเอกกระทำมีอัตราโทษจำคุกขั้นต่ำตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป นายต้นจึงมีความผิดตามมาตรา 181 อนุ 1 ด้วยนะครับ ซึ่งความผิดเหล่านี้นายต้นต้องรับโทษในราชอาณาจักรตามมาตรา 4 วรรคแรก ตัวอย่างข้อต่อมาครับ นายซิงกับนายรามเป็นเพื่อนกันนะครับ โดยสารเครื่องบินสายการบินแอร์อินเดียเพื่อเดินทางจาก ประเทศอินเดียไปยังประเทศออสเตรเลีย ขณะที่เครื่องบินจอดรับส่งผู้โดยสารที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ พันตำรวจโทเด่นกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่ามีผู้โดยสารลักลอบขนยาเสพติด เข้ามาในประเทศไทยนะครับ จึงเข้าตรวจค้นในเครื่องบิน พบนายซิงมีพิรุธจึงขอตรวจค้นกระเป๋าถือของนายซิง พบเฮโรอีน1ห่อจึงยึดมาถือไว้ ในขณะนั้นนายซิงกลัวความผิดจึงล้วงเอายาเสพติดนะครับ ที่ซ่อนอยู่ในกางเกงไปใส่ปากเคี้ยวนะครับ พันตำรวจโทเด่นจึงล้วงเอายาเสพติดนะครับ ออกจากปากนายซิงยึดเป็นของกลาง ในขณะนั้นเองนะครับนายรามนะก็เกรงว่านายซิงจะต้องรับโทษนะครับ จึงคว้าเอากระเป๋าถือของนายซิง จากพันตำรวจโทเด่น แล้วก็นำเข้าไปในห้องน้ำเครื่องบิน แล้วก็เอาเฮโรอีนทิ้งลงในโถส้วมแล้วก็กดน้ำทิ้ง ตัวพันตำรวจโทเด่นควบคุมตัวนายซิงกับนายรามพร้อมยาเสพติดนะครับ ของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนท้องที่ที่เกิดเหตุ ให้วินิจฉัยว่านายซิงกับนายรามมีความผิดฐานใดหรือไม่ และต้องรับโทษในราชอาณาจักรหรือไม่นะครับ คำตอบข้อนี้นะครับก็คือว่า ตัวนายซิงเอายาเสพติดที่ซ่อนในกางเกงใส่ปากเคี้ยวครับเป็นการทำลายพยานหลักฐานก่อน ที่พันตำรวจโทเด่นเจ้าพนักงานได้ยึดไว้ เพื่อเป็นพยานหลักฐานจึงไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 142 นะครับ แล้วก็ การที่นายรามคว้าเอากระเป๋าถือของนายซิงเข้าไปในห้องน้ำ และเอาเฮโรอีนทิ้งลงในโถส้วมแล้วก็กดน้ำทิ้ง เป็นการทำลายทรัพย์อันเจ้าพนักงานได้ยึดไว้ เพื่อเป็นพยานหลักฐานแล้วนะครับ เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 142 และเป็นการกระทำเพื่อช่วยนายซิงไม่ให้ต้องรับโทษ โดยทำลายซึ่งพยานหลักฐานในขณะกระทำความผิด เป็นความผิดตามมาตรา 184 อีกบทหนึ่งครับ ส่วนในเรื่องกระทำความผิดเกิดขึ้นในเครื่องบินสายการบินแอร์อินเดีย ขณะที่จอดอยู่ในประเทศไทย เป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย ต้องรับโทษตามกฎหมายไทย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 4 วรรคแรก ปิดท้ายในเรื่อง มาตรา 136 นะครับ การดูหมิ่น นะครับ เจ้าพนักงานนะครับ ตอนนั้นสมัยนั้นก็จะเป็นข้อ 3 นะครับ ก็จะมีคำถามว่านายสดทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้นางสาวสวย โดยมอบพินัยกรรมให้พระภิกษุศิลป์เก็บรักษาไว้ ต่อมานายสดตาย นายใสมาขอรับพินัยกรรมดังกล่าวไปจากพระภิกษุศิลป์แต่ไม่ยอมนำออกมาเปิดเผย เพื่อมิให้นางสาวสวยได้รับมรดกตามพินัยกรรมของนายสด เมื่อนางสาวสวยขอพินัยกรรมจากนายใส นายใสก็ไม่ยอมให้ดู นางสาวสวยจึงไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ ร้อยตำรวจโทก้องพนักงานสอบสวนมาสอบถามนายใสที่บ้าน ถึงเรื่องพินัยกรรม นายใสโกรธจึงพูดว่า ตำรวจไม่มีความหมายสำหรับกู อยากมาจับก็มาจับเลย ในเมื่อกูไม่ได้กระทำความผิด ให้วินิจฉัยว่านายใสจะมีความผิดฐานใดนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือว่า การที่นายใสขอรับพินัยกรรมไปจากพระภิกษุศิลป์แต่ไม่ยอมนำออกมาเปิดเผยเพื่อมิให้นางสาวสวยได้รับมรดกตามพินัยกรรมของนายสด เมื่อนางสาวสวยขอพินัยกรรมจากนายใส นายใสก็ไม่ยอมให้ดู ถือได้ว่านายใสเอาไปเสียซึ่งพินัยกรรมของนายสด ในการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่นางสาวสวย นายใสจึงมีความผิดตามมาตรา 188 คำพูดที่นายใสกล่าวต่อนายร้อยตำรวจโทก้องว่า ตำรวจไม่มีความหมายสำหรับกู อยากมาจับก็มาจับเลยในเมื่อกูไม่ได้กระทำความผิด เป็นเพียงคำพูดที่ไม่สุภาพ ไม่สมควรจะกล่าวต่อพนักงานเจ้าพนักงานตำรวจผู้ปฏิบัติการตามหน้าที่เท่านั้น ไม่เป็นความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 136